เยนผู้แบกภารกิจของอาจารย์ และสาบานว่าจะวาดศิลาหมึกน้ำเงินให้เสร็จ ได้ออกเดินทางจากอาณาจักรแห่งมังกร และมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรนอร์แมน เขาได้พบกับเหล่านักเรียนจากสถาบันเวทมนต์โดยบังเอิญที่ชายหาดนอกปราสาทโอริจิน นักเรียนเหล่านั้นตัดสินใจช่วย Yan และค้นหาวิธีฝึกฝนทักษะของเขา หลังจากได้รับรู้การไล่ตามความฝันของ Yan และการเดินทางครั้งนี้ยังทำให้เกิดสิ่งอัศจรรย์ที่เรียกว่า มิตรภาพ บนผืนภาพชีวิตของ Yan อีกด้วย บันทึกการเดินทางของ Yan
อิชาได้กล่าว สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจมากที่สุดคือการฝึกครั้งแรกของคุณ Yan ซึ่งการจ้องมองสิ่งที่มีชีวิตแหวกว่ายอยู่ในน้ำเพื่อปรับสายตา ฉันคิดว่ามันรู้สึกแสบตาจนน้ำตาจะไหลออกมา แต่คุณ Yan กลับดูสบายมาก สุดยอดไปเลย ถ้าไม่ใช่เพราะแอตตากระโดดลงไปจับปลาในน้ำซะก่อน น่าจะได้จ้องกันยาวๆตลอดช่วงบ่ายเลย ยังไงก็ตาม คุณ Yan ยังไม่เชื่อหนังสือฝึกหัดที่ยืมมาจากคุณลิเลียน่าเหรอ มันค่อนข้างจะได้ผลโอเคเลยนะ
แอตตาได้กล่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่าวันนั้นฉันไม่ได้แพ้ เป็นถึงโจรสลัดจะแพ้กับน้ำได้ยังไง เอาตรงๆเลยนะครับ ผมวาดรูปไม่เป็นครับ แค่ยืนนานๆมันน่าเบื่อ เลยว่าจะไปคุยกับพวกคนอื่นๆเฉยๆหรอก จะว่าไป ตอนนั้นนายวาดอะไรนะ ดูลับๆล่อๆ แถมไม่ให้พวกเราดูอีก ต้องขอขอบคุณพวกเรานะ ที่ปฏิบัติต่อนายเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง และยังสอนเคล็ดลับการฝึกแบบนี้ให้นายอีก แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าที่ไหน หรือเมื่อไหร่ ฉันคนนี้พร้อมจะช่วยนายเสมอ แอนเนต้าได้กล่าว
สวัสดีค่ะคุณ Yan ไม่ทราบว่าคุณยังจำสายลมที่พัดที่สนามนอกโรงเรียนได้ไหม แต่ฉันรู้สึกดีนะ ที่การฝึกครั้งนี้จะถูกเรียกว่าการรับรู้ มันทำให้ฉันเห็นว่าอาณาจักรนอร์แมนนั้นสวยงามมากจริงๆ ฉันเชื่อว่าคุณต้องรู้สึกแบบเดียวกันกับฉันแน่ๆ เพราะฉันมั่นใจว่าเห็นสีอันสดใสจากปลายนิ้วของคุณที่ยื่นออกไปแตะสายลม ฉันจะรอดูภาพวาดในอนาคตของคุณนะ มันจะต้องสวยงามมากอย่างแน่นอน
ลิเลียน่าได้กล่าวว่า
ฉันคิดว่าฉันได้เห็นมาหมดทุกสิ่งแล้วนะ ไม่คิดว่าเธอจะทำให้ฉันเซอร์ไพรส์ได้ขนาดนี้อีก ดินแดนแห่งมังกรต้องเป็นที่มหัศจรรย์แน่ๆเลย ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือเธอสามารถใช้พลังที่เรียกว่าลมปราณในการวาดภาพได้อีก สิ่งที่เธอวาดออกมาเหมือนจะได้รับชีวิตจากเธอเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันยอมรับว่าการดำรงอยู่ที่ชัดเจนกว่าคำพูด Yan จ๊ะ เธอน่ะ ห้ามหยุดที่จะพัฒนาฝีมือเด็ดขาดเลยนะ ฉันจะตั้งตารอการวาดภาพของเธอ นานแค่ไหนฉันก็รอ